กินตับย้อน,นเห็นบ่สุดยอดเลยเนี่ตับย้อนนี่ความแซ่บที่สุดในก็คือตับย้อนเนาะที่เด็ดเลยลูกนี่ไหมกินกับข้าวตอนเศร้าๆเลยเนี่แบบได้มาแต่เศร้าแล้ว,ลวจัดแต่เศร้าเลยนะวันนี้ตับย้อนโตโต,โตโกินบาร์เรลเด้อร์จงไว้หน่อยหนึ่งซะจงไว้เอฟซีหน่อยหนึ่งไว้วบอกว่าเราได้ขายดีอยู่ห้านโตโตโนล้วซูซิเลยเป็นซูซิเลยแบบนี้อือ <S <S เพียงไงเกินตัวเวียงจันทร์มูนี่ยู่ที่ส่วนอาหารพลอยพลินมูนี่นําเสนอเมนูเด็ดที่ว่าได้ขายดีที่สุดในส่วนอาหารพลอยพลินของเขาเนาะแต่ละมือมดตับประมาณ 3- ามสี่กิโลเนาะตับยอหรืหอว่าสิ้นจานวนหลายเลยมูนี่ตัวตัวมโซเลยโซมูนี่เป็นวันวันอาทิตย์เนาะตัวตัวมาโซ,ยโซ,อ,อ,อ,าโซอยู่หน้าห้านเลยแล้วก็กินโซอยู่หน้าห้านหลายหลยอย่างเลยกับมีจะมีพวกพักพร้อมเนาะ พักลลายย่างพักหอมพักกับแก้มเนาะแล้วก็หมักมะละขาดบัไดดคือมะละเนาะเดี๋ยวตัวจะตับโซก่อนนี้เซเบิงื้นนี้ได้ตับย่อนพรามผู้ใดมาเมื่อนี่ได้กินตับย่อนเห็นบ่สุดยอดเลยนี่ตับย่อนนี่คมแซบที่สุดในก็คือตับย่อนเนาะที่เด็ดเลยลูกค้ามานี่ได้กินทุกคนแน่นอนแต่ว่ามดคือมดเนาะเดี๋ยวตัวจะบ่เห็ดเพิ่มเนาะมืดเท่านี้ก็คือมดเท่านี้มื่อนี่มีเท่านี้เนาะแนวละแนวละ3มโลเนาะจับขึ้นบ่นี่โอ้โหดิบเนาะตับสด สดสดเลยนี่ตับนี่แบบสุดยอดความความสดเนาะมาจากโรงงานทุกมือ้อเขาจะบ่อของเหลือมามาขายเด็ดขาดเนาะแล้วก็บเบิง่บงซีนนี่เบิ่งซีนโอ้ยซีนกับซีนสันยิ่งใหญ่เลยซีนสันเลยดิสันนี่เห็นมาสุดยอดของแท้ซีนต้องแบบนี้อ่าแล้วก็ได้ยอยอนี่นะยอหรือสามพันลืบเนี่ยได้ตัวอ่อนๆเลยแม่มือนี้สังเกตหนี่หนี้สังเกตเบิ่งนี่มัน,ออนสีอ่อนๆสีมันจะเป็นแนวนี้เนาะ สีบดัมหลายมันสีเป็นออกขาวๆน้อยนึงนี่แบบบ้านๆบนบดได้ฟอกขาวพ้อมนี่มันสีเป็นแบบนี้เนาะสุดยอดเลยนี่อ่อ,อนๆกรอบๆกึบๆๆๆนี่อันนี้คือกันนี่ตัวนี้อาจจะแก่กว่าน้อยนึงตัวนี้ตัวนี้จะแก่กว่าน้อยนึงคนละฟากกันเนาะมาบบพูดพร่ำทำเพลงอย่างลวงหลายละแมงวันมันก็เป็นเรื่องปกติของอันกับของดิฟเลยเนาะอกว่ากันเนาะเจลตุ้โตุ่กับมีสองสุดนี่อันนี้เจวอันนี้เจวแบบแบบลาวเนะเจวแบบลาว แลวนี่เจียวแบบไทยนี่เจีแบบไทยใส่ข้าวคั่วคือกันใส่เพียใส่ยางคือกันเนาะมาเอาไดก่อนอืมแตงอันดับแรกก็ต้องซอยตับก่อนเลยเนาะเดี๋ยวนี่อันนี้ฝากไว้ข้างนี่ก่อนมาเบิงมาเบิงนี่ตัวเน้นตับย้อนเลยเด้อนี่ตับย้อน,น,อนพาจังได๋เนาะเอาดซิเลยนี่สุดยอดเลยลูกค้าก็กำลังเข้ามาทายรูป,ก,ก,ปก,ก,กันอยู่นี่เลยเนาะบ่เป็นยังเขาก็กินโซกันอยู่นี่แหละตอนนี้ไนรอด เอฟซีผู้ใดมากะหรือว่าแขกคนที่มาเที่ยวส่วนอาหารพอลินกับพอยเอลินกับมาได้เด้อสุดหนึ่งตัวโตขายอยู่เจ็ดสิบพันกิบดเนาะอยู่ห้านเอหลายหลายคนก็สร้างไปกินอยู่บ้านก็ได้แล้วแต่สะดวกมากินอยู่ห้านก็ได้คือกันแซบคือกันมาซูมาซูมาซูเบิองตับเบิองตับควางงามนี่ไหมเห็ไหมกินกับเข่าตอนเศร้าเลยนี่แบบได้มาแต่เศร้าแล้วจัดแต่เศร้าเลยนะเมืนอวาตับย้อนตัวโตกิ่นบลรุเด้อจงไว้หนึ่งนึงซะจงไว้ให้เอฟซีหนึ่งนี่ซีเลยนี่ คับเขาวางกันแจงๆใชเลยมาบัี้สินส้นสิ้นโต๊ะอันนีพาเครื่องเลย้อพาเิเลยเลย้ชุบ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 ,ชบ,ชบ,ชบมื้อนี้บบได้เสือบบมีเสือเนาะบ่มีเสือเขามันจุอย่างเดียวเลยมื้อนี้บบต้องอะไรเนาะบบต้องบตองบต้องกินนัน่นซุกเลยบบต้องใส่เต่าไฟมื้อนี้อืมนี่สิ้นามสดเห็นบะเห็นบ,นบ่นี่นี่สดแทะเดี๋ยวโตวอปาาเอาซิกหนึ่งกันได้ เอามันพอดีคำเนาะสุดยอดนี่ซีนนี่ความซดนี่โบต้องห่วงเนาะสำหรับห้านเฮานี่โบต้องห่วงเลยมา้าได้กินแน่นอนซีนนี่อ้อ <c oughs> อยไปกินไปเนาะจิงแซบเนาะผู้ใดสายดิบผู้ใดมากกินดิบนี่อย่าพลาดคือส่วนอาหารพลอยพลินเดี๋ยวตุโต้อรอบหน้าตุโต้ซิมาเอาเมนูเข้าอีกสีเอาเอาเมนูอย่างต้องรอติดตามเนาะ บอกว่าถึกใจแน,น่นอนเมื่อนี้ที่จริงซิมีส,สาวๆมาซิมนําได้แต่ว่าซิมาทานบ่บ่หูเนาะเราที่ตามเบน้องน้องเขามาทานก็นได้ซิมน้กันเนาะเมื่อนี้ก็เป็นวันไม่ยิงพ้อมก็ต้องสบายดีวันไม่ยิงขออวพร้อให้แกวันไม่ยิงทุกคนเนาะว่าจะเป็นแม่เป็นเอื้อยเป็นเมีย,เป,เ,มยเป็นอย่างทุกอย่างผู้้หยิงทุกคนอยู่ทไทยไในและตามประเทศทั่วโลก จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรกภัยไข้เจ็บอันดับหนึ่งนาะเงินค้าหาซื้อได้ขายหมานหาเงินขึ้นๆจนเกินทั้างๆมีมีล้ำรวยๆก็แล้วกันเนาะอย่าลืมฝากเพจของตุ๊ตโต้เวียงจันทร์เด้ออย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ F C ทางช่องยูทูบเข้าไปติดตามทางเพจแน่ตุ๊ตโต้เฮ็ดเพจขึ้นมาใหม่ก็ซื้อตุ๊ตโต้เวียงจันทร์เป็นภาษาไทยกันนะโอเคไปดลุยกันเลยครับมามื้อนี้ตุ๊ตโต้กินกับข้าวเหนียวเลยจุยังเดียวเลย อย่าบอแคกมเาเพื่อนหิวดักร้องซิมกะมาซิมได้เลยนี่เขาเหนียวห้อนเลยนี่มาอันดับแรกก็ต้องตับก่อนเลยเนาะตับนี่กับแจ่วเพียแจ่วเพียาลาวคุยเลยคุยเฉเลยนี่สาใจแนนอนอืมกึ้นแ,แห้งครับอืมอันละแกง Ở các đã lại khắp nữa hết cọp hôm hết cọp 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 hết เอารถค้าเคียงเพื่อนว้านจริงแซ่บเนาะมาเลย,เลย <c oughs> แค่ข้เขาเนาะอืม่อเข้าจีกจริงเลยตีเพียรล้วนเพราะม,มันจีกเราอยากได้เว้ยอ๋อวะดีบหม

ขันขันตับจะชิ้นพร้อมอืมอมึงเคยลืมลุกโดดไว้ลุกโดดไทยพร้อมาอาหารไทยเงียวะอืมหมาบบดนีม้ม้วนเข้าไปเยิยมเจ้าไทยหอมหอมเหม็นขี้เพี้ยนนิยนึงอืมน้อยสดเซ ม,มอบให้เอฟซีทุกคนแอแซีมนก่อนมือนี้ได้หลายกิโลเลยเนาะนี่นี่เบิงมาเบิงเบิง,บงตับนี่เข้าเบ,บมแซงซิซิด้วยเข้าไปตัวยเข้าไปตัวยเข้าไปือ มันได้มาประมาณแปดกิโลเนาะรวมหมดเนาะอืมผักเผ็ดเพิ่มขันเอาพร้อมกันมันยำบ่ได้ไหมมันต้องเอาเทระยางเนาะมาไงไงหลายมันยำนอบ,บ่ได้เนาะแค่บ่ดี มานื้อเซตเซตเตัดเข้าไปธรรมดามันมีคู่กลินมันต้องแบบกอกแน่ยักบาทนะมันก็เข้ากันได้เข้ากันดีเลยบอกว่าเราได้ขายดีอยู่ห้านิตโต้นะ ซูซิเลยเป็นซูซิเลยแบบนี้เพียงไงเกินพกักกรอบ หนักมาละเข้าไปอืมเต็มปากใช้เวลาหยักจังเลยเนาะที่จริงมันมีลาบเลยเนาะมีลาบมีอย่างก็ต้องมีต้มน้ำมันจริงรองคอเนาะอากาศมันนี่ก็เย็นเย็น,ยนลมวีวีวีบรรยากาศดีปกติว่าฝนมันจะตกแต่มันบ่ตกว่ะ มตกเนาะโอ้แล้เข้าปนนั้นยังไงมันก็อิ่มไว้ด้นัก

เดี๋ยวนี่สิ้นหนึโลหนึ่งประมาณเก้าสิบพัน 90, ละตับยออยู่นี่เก้าสิบพันกับเท่าไรเกือบสามร้อยแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบบาทแล้วแพงแต่ต๊ะขายสุดหนึ่งกะเจ็ดสิบพันกับสองร้อยกว่าบาทเนาะกับได้ดูถาดใหญ่เลยคือถ่ายลงให้บังลื้ออเนาะประมาณหกเจ็ดขีบเนาะหลายกินสามทีค่คนสบายเนาะ เอากระติดมือแล้วบบบนี้คล you know, yes. ิปนี้จะโบเห็ดโบยาวเนาะตุ้ตู้โบเห็ดลาบเห็ดก้อยเราโบเห็ดแกงนะเนาะเพราะว่าเห็นซิ้นมันงามแพงเลยว่าอยากอยากนะอยากจุอย่างเดียวเลยมันหวานหวานสิ้นหวานหวานช้าใจแล้วก็เจ้าหน้าที่เปิดเพลงให้แข่งห้คนละเพราะว่าแข่งกำลังเริ่มเข้าบนนี้โดยเปิดเพลงแล้วตอนนี้ปิดเพลงอยู่เนาะคารตตุ้ตู้ไทยทำอยู่เนาะ ับไปแล้วเบิดละเบิดตับยอนไปแล้วครึ่งหนึง่งครื่องยอนนะเละือเลือนิดเดียวใคระจะกินตับยอนมีทุกมบิได้ตับยอนนะแคบมันี่หวานกว่าตับตัวอื่นตับยอนนี่นี่โอ้ยน้อยนักน้อยหนาเด้อที่ได้ตับยอนเวลาเขาไปซื้อนะงาดก,กัน,นตัวนี้ทางเขาบดจองไว้จำบ่ได้ตัวโต้จองไว้ไวจึงได้เลย จับตัวนี้เนาะแทบมันจะแทบคนส่วนหน้าส่วนหลังมั้ตัวนี้แทบบนตัวนี้แทบบนตัวนี้ตัวนี้ยุดยนี่สองแทบต้องไปลองใครเคยลองตับยนมึงแค่เขาปาดม้าปาดม้ากับปาดม้าทานี่อย่างเดียวนี่ปาดม้าแบบนี้อย่างเดียวเนาะเฮยเบื้งตับยนนี่เขาได้ตับยนแล้วได้ตับงัวน้อยอีกแห้งคักแห้งแทบตับงวน้อยเบื้งเบื้องสีทางนี้่าความมันเข้มทำได้ ตับแทบๆมันต้องแบบดีเดอร์อืมเอามือกับเปื่อนบมละเอาหมดตรงล่างพร้อมเลยต้องแบบจุบน้ำนิดนึงเอามือรูปรูปน้ำแล้วก็รูปรูปออกเอาที่เอาที่เอาอย่างออกเอาที่เนื้อขี่ฟุ้นอย่างออกจะห้ามปัแสแย่น้ำเด็ดขาดตับกับยา,ยา,ยยาสิ้นกับยายอกับยาสีมันจะเบิ้ลความงามลดไอ้เทคนิคน,น้อยที่ตัวตัวแน,น,นะนำเนาะ ส่งท้ายกับคำนี้อิ่มแล้วบ่ไหวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันไายมากักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตูวต้วองกันสบายดี